ในการคุมสอบเราอาจจะแชร์ข้อมูลหรือบอกกฎระเบียบการสอบด้วยการแชร์ PowerPoint ซึ่งข้อดีคือเราจะไม่ต้องพูดซ้ำๆกับนักศึกษาที่เข้าห้องมาใหม่ วิธีการเมื่อเราเตรียม PowerPoint เสร็จแล้ว ให้กดปุ่มโชว์ PowerPoint จากนั้นกลับไปที่โปรแกรม Zoom ที่เมนูด้านล่างมีปุ่ม share screen เมื่อเรากดแล้วจะปรากฏหน้าจอให้เราเลือกว่าจะแชร์อะไรให้เราเลือกที่ PowerPoint ที่เปิดไว้แล้วกดปุ่มแชร์ ข้อดีของการแชร์เฉพาะโปรแกรมในที่นี้คือเราแชร์เฉพาะ PowerPoint ไม่ได้แชร์สกรีนทั้งหมด เราจะสามารถใช้งานโปรแกรมอื่นได้ โดยที่นักศึกษาจะไม่เห็นหน้าจออื่นที่เราเปิดอยู่ การยกเลิกการแชร์ให้กดปุ่ม Stop Share ในการสอบออนไลน์ครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงมุมกล้องนักศึกษาที่ใช้โทรศัพท์เป็นกล้องอาจจะอ่านแชทไม่ได้ ดังนั้นการสื่อสารด้วยการแชร์ PowerPoint ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสื่อสารในระหว่างการสอบ